สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงก์นะครับคืนนี้คืนวันอังคารนะครับมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นรอบแบ่งกลุ่มลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่เลือกมาฝากแฟนๆกัน1คู่นะครับเป็นฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม G นะครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าเจอกับโซเวนาสเวตดาทีมจากเซอร์เบียนะครับคู่นี้ซิตี้ที่เปรียบเล่นในบ้านนะครับสภาพทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นนะครับขาดเพียงแค่เควินเดอบรอยที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับแต่ว่าพวกโจโควาซิชนะครับแจ็คกิริตกลับมาซ้อมเบาๆกับทีมได้แล้วนะครับแต่คาดว่าวันนี้น่าจะเป็นแค่สำรองไปก่อนคาดว่าเป๊ปไม่น่าจะปรับทัพจากชุดเดิมนะครับโดยจะมีเออร์ลิงฮาแลนด์เล่นเป็นหน้าเป้านะครับ สามตัวรุกก็จะมีฮูเลียน อัลวาเรสนะครับฟินโฟเดนแล้วก็เชเรมี่โดกูนะครับแดนกลางก็จะเป็นแบร์โดซินวากับโรดิโก้นะครับส่วนซูเวน่าสเวตด้านะครับทีมจากเซอร์เบียนะครับ เกมล่าสุดนั้นในลีกพวกเขาแพ้มานะครับแต่ก็เข้าใจได้ว่าเป็นการแพ้เพื่อจะเก็บเล่นตัวหลักไว้เล่นในเกมนัดนี้โดยเฉพาะนะครับโดยเกมล่าสุดนั้นไปเยือนคูคาลิกกี้แพ้ไป1-2นะครับวันนี้ทีมเยือนมาด้วยสภาพที่ค่อนข้างพร้อมนะครับมีมาโก้สเตเมนิกนะครับคิงคังว่านะครับแล้วก็ชองฟลิปเป้คาโซเล่นเป็น3ตัวรุกนะครับโดยมีวลาดิเมียร์ลูซิตนะครับแล้วก็ ปีเตอร์โอลายินกา ยืนเป็นคู่กองหน้านะครับคู่นี้ทั้งชื่อชั้นกระดูกบอลแมนซิตี้ดีกว่าเยอะนะครับได้เปรียบเล่นในบ้านวันนี้มองยังไงทีมเยือนนะครับโซดาสเวด้าก็ไม่น่าจะต้านไหวนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ